พอเราเกิดมาสร้างบารมีแล้วก็ต้อง
สร้างบารมี
ซึ่งมีทั้งหมด
สี่ทาน
ข้อที่หนึ่งคือ
ทานบารมีครับ
จ้าทานบารมีเป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์สมบัติซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ ในการสร้างบารมีทุกๆบารมีของเราต่อไปในอนาคตนะจ๊ะ พึงสั่งสมเอาไว้ เพราะเราเป็นผู้ออกแบบชีวิตของเราเองเราก็ต้องรู้หลักวิชาในการออกแบบชีวิตของเรา ทานบารมีนี่แหละจะทำให้สมบัติมารอท่าเรา เราไม่ต้องไปแสวงหาสมบัติ ไม่ต้องไปรอสมบัติให้เกิด เพราะการรอในชาตินี้เราเห็นแล้ว ว่ามันลำเค็ญขนาดไหน ในเมื่อ ในอดีตที่ผ่านมาผู้มีบุญในกาลก่อน ได้มีสมบัติจักรพรรดิตักไว้พร่องมีมากมาย มีทุกๆพุทธันดรแหละ มีมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว เมื่อ ใครเคยมีได้แล้วทำไมเราจะมีไม่ได้ แต่ตาการที่ท่านเหล่านั้นมีได้เพราะท่านประกอบเหตุออกแบบชีวิตด้วยการสั่งสมทานบารมีของท่านนี่แหละ ในแหล่งแห่งเนื้อนาบุญ เพราะฉะนั้น เมื่อบุญส่งผล สมบัติจักรพรรดิจึงบังเกิดขึ้นกับเรานะจ๊ะท่านจึงจึงเป็นจึงได้เป็นบุคคลเหลือเชื่อแต่ก็เป็นความจริง เราก็ควรจะเป็นเช่นท่าน เพราะว่าเรามีมโนปฏิปทานจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ซึ่งแม้เราจะทราบว่าเอกายนมรรค ไปสู่เส้นทางนั้นด้วยทางเอกสายเดียว ไม่มีสองทางแล้ว เราก็รู้จักว่าทางนั้นอยู่ภายในตัวของเรา แต่ถึงอย่างไรก็ตามที่สุดแห่งธรรมนั้นยังไม่มีใครไปถึง ไอ้ตรงปลายทางตรงนั้นแหละมีอยู่ระหว่างทางก็ถึงกันไปเป็นช่วงๆเราจะต้องไปตรงนั้น จะไปตรงนั้นได้ก็ต้องมีบุญมีบารมีมาก จะมีมากก็ต้องสร้างมาก จะสร้างได้มากก็ต้องมีอุปกรณ์ในการสร้างนี่ อย่างสะดวกสบายเช่นมีสมบัติจักรพรรดิตักไปพ่อง ไปพร่องเหมือนผู้มีบุญในกาลก่อนนะจ๊ะ อย่างเช่นท่านเมนตกะเศรษฐีชฎิลเศรษฐีหรือท่านโชติกะเศรษฐีเป็นต้น เราจำเป็นจะต้องมีอย่างนั้น จำเป็นต้องมีทรัพย์ เพื่อเราจะได้สร้างทุกๆบารมีตั้งแต่ทานบารมีศีลบารมี เนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมีอย่างที่เราฟังเมื่อกี้เนี่ย ได้ครบถ้วนบริบูรณ์จึงจะไป ตรงนั้นได้นี่เป็นเรื่องหลักวิชาที่เราจะต้อง จดจำแล้วก็ต้องทำให้ได้นะจ๊ะ